ค่ะคุณ มาค่ะ มาทำกินกันเอง ลดการ แออัดในการไปซื้อของกินนะคะคุณ ลดการแออัดในการไปซื้อของกิน นี่นะคะผัดซีอิ๊วเราก็ใส่ผักลงไปเลย ผักออกไปนอก นอกกระทะบ้างอะไรบ้างช่างมัน นะ แล้วเราก็ผัดไป ติดกระทะมั่งอะไรบ้างมันเป็นเสน่ห์นะ เสน่ห์แห่งการทำกับข้าว นะคะนะคะ ซีอิ๊วยอดผัก ก็เป็นใส่ยอดคะน้ากับยอดฟางตุ้งนะ ใส่รวมกันไปเลยมันเหลือก็เลยจะเก็บไว้เดี๋ยวมันจะเหลืองหมดเน่าหมดนะ เดี๋ยวจะทำรสนงรสหน้าเราก็ซื้อมา เรื่อยเพราะชอบกินผักคะน้ากับฟางตุ้งนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้ยาเยอะทั้งคู่นะคะ แต่เราก็ชอบยานะคะสับสึนะคะ อะไรวะ นี่นะคะ ยาเยอะทั้งคู่เราก็ชอบนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายจุกๆไปเลยนะคะ ผัดซีอิ๊วต้องออกหวานๆหน่อยนะคะ ใครชอบหวานใส่ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่นะคะ สุดใครสุดมัน ฉันชอบผัดซีอิ๊วออกหวานๆหน่อยๆฉันก็จะใส่หวานๆนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ นะคะ Oh my god เราก็ใส่ลูกชิ้นหั่นเหมือนเดิม แล้วก็ใส่กุ้งเจ็ดตัวเหมือนเดิม นี่นะคะ เพราะเราซื้อมาหนึ่งกิโลแล้วเราก็จะมาแบ่งใส่ถุงไว้ถุงละเจ็ดตัวแปดตัวมั่งหกตัวมั่งอะไรก็แล้วแต่ นี่นะคะ ความสุขมาเยือนแล้วความสุขมาเยือนแล้วนะคะ มาพักไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ